สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆ นะจ๊ะนะครับ มื้อนี้สิมาติดตามความคืบหน้าของงัวที่ชื่อว่าพาขวัญครับ ที่เกิดอุบัติเหตุหกล้มแล้วก็สะโพกกระแทกกับตอไม้ครับ ทีมงานได้ซ่อยเหลือโดยการเฮ็ดกายภาพบำบัดตามคำแนะนำของเจ้าที่ปศุสัตว์ประจำอำเภอครับ ก็ผมเคยลงคลิปนั้นไว้แล้วแหละ ตอน 10 กว่าวันที่แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ลุกได้แล้ว แต่ว่าแยกตัวอยู่ จะพาไปเบิ่งครับ นี่คือน้องพาขวัญเด้อครับเด้อ ที่เกิดอุบัติเหตุ
เอากลางๆ
เชือกรัดขาหลังเขาเด้อครับ เฮ็ดให้เขาล้ม สะโพกกระแทกกับตอไม้ครับ อาการสาหัส ทีมงานก็เลยมาซ่อยกันครับ ปล่อยว่านึกว่ามันสิดีขึ้นเอง มันบ่ดี ก็เลยปรึกษาปศุสัตว์ เขาให้คำแนะนำว่า ให้ใช้เปลพยุงร่างกายเขาขึ้น ให้เขาสามารถเคลื่อนไหวแข้งขาเขาได้ครับ แล้วก็ส่วนระบบการกินอาหารเขานี่ก็ยังปกติครับ ก็เลยซ่อยกันเฮ็ดนะครับ ซึ่งผมเคยลงคลิปตอนซ่อยเหลือเขาไว้แล้วล่ะครับ ประมาณ 10 กว่าปี เอ้ย 10 กว่ามื้อที่แล้วครับ 10 กว่าวันที่แล้วนี่ ตอนนี้เขาลุกได้แล้วครับ ลุกได้เดินได้ กินอาหารได้ แต่ว่าเอาเขามาไว้หม่องนี่ผู้เดียวครับ เพราะว่าย้านถ้าเอาไปรวมกับหมู่ ผัดย้านหมู่เขาซนครับ ครับ อันนี้นี่เป็นหญ้าที่ปลูกไว้ให้งัวนะครับ งัวคอกเดียวกันแหละครับ งัวตัวที่มันเกิดอุบัติเหตุนะครับ ชื่อพาขวัญ ตัวเพิ่นตั้งชื่อไว้ให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นหญ้าแพงโกล่าครับ เพิ่นปลูกไว้ให้งัวครับ อันนี้ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งคอกงัวครับ นี่แหละครับ เลี้ยงงัวไว้หลายตัวเลยครับนี่ ครับ นี่เป็นคอกงัวครับ เป็นงัวคอกเดียวกันแหละครับ กับตัวที่อยู่ตัวเดียวเมื่อกี้ที่พาเบิ่งครับ คอกงัวเขาเป็นตาสะออนครับ เงินอยู่นี่หลายแสนนะครับ เป็นแสนขึ้นไปเลยครับ ไอ้สามตัวนี่ก็ โอ้ ตกไปตัวละ 5-6 หมื่นแล้วครับนี่ สามตัวนี่ ตัวใหญ่ๆ นี่ บ่ต่ำกว่า 5-6 หมื่นครับ ไว้ถามผู้เจ้าเพิ่นจักเพิ่นไปทางไหนแล้ว มีวัวอยู่นี่นี่ โอ้ มันเก้าตัวพอได้ครับอยู่นี่ 10 ทั้งน้องพาขวัญ อันนี้อ้วนท้วมสมบูรณ์ครับอันนี้ นี่ตัวนี้นี่เป็นหญ้าหวานครับ อันนี้ปลูกไว้ให้งัวคือกันนี่ครับ ฮะ เออ ตัวนี้ครับ หญ้าหวานครับอันนี้ เพิ่นปลูกไว้ให้งัว กำลังงามครับนี่ นี่โซลาร์เซลล์ครับ หลังจากมีโซลาร์เซลล์นี่ เฮ็ดให้เกษตรกรนี่ มีงานทำขึ้นหลายครับ ปลูกผักก็สบาย เลี้ยงปลาก็ได้ สูบน้ำกันเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังสูบน้ำอยู่พอดีครับ สูบน้ำพอดีนี่ น้ำมันไหลอยู่ครับ ปล่อยให้มันไหลไปเองมัน บ่ต้องเสียค่าไฟครับ มันไหลแล้วก็ล้นลงสระแหละครับอันนี้ ล้นลงสระครับอันนี้ เป็นสระเลี้ยงปลา เลี้ยงกุ้ง กุ้งฝอยเฮาแหละครับ ด้านนี้ก็ปลูกหญ้าหวานครับ ใส่มอเตอร์ครับ ปั๊มน้ำขึ้นมาใส่สปริงเกอร์ เพราะว่ามันต้องใส่แฮงนะครับ สปริงเกอร์มันถึงจะเปิดได้หลายตัวครับ ให้มันแรงเพื่อแรงเหวี่ยงของสปริงเกอร์ อันนี้เป็นหญ้าหวานครับ อินทผลัมก็มีครับ ปลูกถั่วเอาไว้ อันแปลงนั่นเลย ตัวไหนเนี่ย เนเปียนะ อยู่เนเปียตรงอันต้นที่มีอันท่อน้ำนะบ่ ครับ อันนี้เป็นหญ้าหวานครับ อันนี้ อันนี้ นี่ครับ หญ้าหวาน ปลูกไว้นะครับ อันนี้ปลูกไว้ให้งัว เอากินระหว่างหญ้านำแน่ ฟางนำแน่ครับ เพราะว่าอาชีพหลักก็ชาวนาอยู่แล้วครับ อันนี้เป็นอาชีพเสริมรายได้ แต่ว่าอาชีพเสริมรายได้ตอนนี้นี่มีรายได้หลายกว่าอาชีพหลักนะครับ ข้าวเดี๋ยวปลูกไว้กินซื่อครับ ขายก็ราคาตกต่ำ เอาไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาไปเลยครับ ขายเป็ดขายไก่ได้หลายกว่าขายข้าวแล้ว ตัวนี้เป็นเนเปียครับ อันนี้ เนเปียนี่เพิ่งจะปลูกครับ ตอนนี้ก็แทงขึ้นมาแล้วครับ ตัวหญ้าเนเปียนี่ พอเขาใหญ่ขึ้นมานี่ มันก็คล้ายๆ กับต้นอ้อยแหละครับ แต่เป็นหญ้า แล้วก็ต้องเวลาให้กินเนี่ย ต้องหาเครื่องมาบดให้มันพร้อมนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นหญ้าหวานอยู่ครับ บรรยากาศท้องทุ่งนาตอนสายๆ นะครับ ตอนนี้ก็ 9 โมงครับ 9 โมงเช้า อันนี้ก็เป็นกระท่อม ขุดสระเก็บกักน้ำไว้ น้ำแห้ง สูบขึ้นจากน้ำใต้ดิน โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ครับ โซลาร์เซลล์ ติดซับเมอร์สเอาขึ้นมาเลยครับ ครับ หญ้าเนเปียที่เว้านะครับ นี่แหละครับ เพิ่นปลูกบ่ทันแล้วครับ อันนี้ก็ยังบ่ทันยกแปลงครับ เอาแช่น้ำไว้ซะก่อน ตอนนี้ก็แตกงอกแล้วก็มีครับ บางอันก็สิแตกเป็นงอกออกมาครับ ครับ คลิปนี้ก็สิเอาไว้เพียงส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาไปดูอีกสวนหนึ่งครับ ที่ว่าใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับ ทำสวน คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ